มีการเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังองค์พระประธาน
ครับ
นะครับเพิ่งเริ่มเขียนกับตรงข้ามพระประธาน จิตรกรรมด้านหลังองค์พระประธานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวาดใหม่เอี่ยมเลยนะฮะแต่ฝีมือดีนะด้านหลังองค์พระประธานเนี่ยบนสุดตรงกลางพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันนี้คือพรรษาแรกของพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้เนี่ยท่านก็มีดำริว่าจะเทศโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนึกขึ้นได้ว่าพุทธมารดาเนี่ย พระนางสิริมหามายาเนี่ยนะฮะเมื่อประสูติพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระนางสิริมหามายาตั้งจิตอธิษฐานถวายชีวิตของตัวเองเพื่อให้พระราชโอรสเนี่ยได้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาก็เสด็จสวรรคตนะฮะเมื่อพรรษาแรกพระพุทธเจ้าก็เลยบอกแทนที่จะเทศโปรดสัตว์ทั้งหลายเนี่ยขอสนองพระคุณพระราชมารดา นะครับที่อุตส่าห์ถวายชีวิตให้พระองค์จนก็ได้ได้เป็นศาสดาในพุทธศาสนานะครับพระเจ้าก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ดาวดึงส์เทศโปรดพระพุทธมารดาสามเดือนเช้าเย็นเช้าเย็นพระราชมารดาก็ได้มีโอกาสฟังเทศฟังธรรมในเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศโปรดพระพุทธมารดาพระอินทร์บนสวรรค์ก็เหาะมาด้วยเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เหาะมาเหาะมาฟังเทศฟังธรรมทีนี้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะครับก็จะมีต้นไม้นี่นี่ต้นไม้ใหญ่มากเลยถามใครต่อใครส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าต้นโพ ต้นไม้นี่นะครับใหญ่โตสวยงามออกดอกผลิเต็มไปหมดเลย ต้นอะไรอาจารย์เอเล่าอาจารย์เอต้องรู้แล้ว
ปาริชาติครับ
ต้นปาริชาติ
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ของต้นปาริชาติคืออะไรอาจารย์
ก็คือหนึ่งร้อยปีเนี่ยจะออกดอกหนึ่งครั้ง
โอ้โหนั่นละ
แล้วใครได้ดมกลิ่นของดอกปาริชาติเนี่ยจะสามารถระลึกชาติได้ถึงหนึ่งร้อยปีย้อนหลังกลับไป
อืม ย้อนหลังไปอีกร้อยปี
ครับ เป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าต้องเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์นะครับโดยมีเทวดาเนรมิตบันไดให้สามบันไดด้วยกันสีทองนั่นก็คือบันไดทอง
ฮะ ฮะ
นะครับตรงกลางคือบันไดแก้วและริมสุดคือบันไดเงิน
อืม
นะครับแต่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาตรงกลางนะครับลงที่เมือง
บันไดแก้ว
ใช่ครับลงมาที่เมืองสังกัสสนครต้องบอกว่าพระเจดีย์จุฬามณีเนี่ยมันถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เออ
นะครับถ้าจะพูดถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยต้องมีเจดีย์จุฬามณีเสมอ
เออ ถ้าไม่มีไม่ได้แล้วไม่ใช่สวรรค์โอเค
นะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจดีย์จุฬามณีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุก็คือมวยผมพระเจ้าตอนที่ตัดและโยนพุ่ง
เออ
บนฟ้าเนี่ย
อ๋อตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะหลายคนบอกทำไมพระพุทธเจ้ามีมวยผมพระพุทธเจ้าแต่งหญิงบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งหญิงพระพุทธเจ้าไว้มวยผมยาวไม่เคยตัดเลยในชีวิต
อ๋อ อ่าครับ ครับ ครับ
เพราะประสูติในวรรณกษัตริย์
อื
วรรณกษัตริย์เป็นวรรณะสูงสุดกับวรรณพราหมณ์
เนี่ย ครับ
สองวรรณะนี้ตัดผมไม่ได้เลยนะ
ตัวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าช่างที่เขียนภาพเนี่ยแสดงว่าเขามีความรู้พอสมควรนะ
อ่ะเอาตัวนี้ เออ
สังเกตว่าจะมีข้างบนนะไม่ให้ทำผมเป็น skinhead นะครับอาจารย์หรือเป็นทรงผมทรงพังแต่เป็นกงจักรที่กำลังตัดอยู่บนศีรษะ
เออ อ๋อที่หมุนอยู่บนหัวนะไม่ใช่ผมทรงพังเออกระดกขึ้น
ใช่ครับ ผมคิดว่าอาจารย์น่าจะเคยได้ยินคำพังเพยว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เออฮะทุกวันนี้ก็เห็นอยู่นะฮะ
อ่า เพราะว่าเปรตหรืออสุรกายตัวนี้นะครับแต่เดิมเป็นมนุษย์ชื่อว่ามิตรวินทุเป็นลูกที่ชอบ ตบตีแม่
เออทำร้ายแม่ทำร้ายผู้มีบุพการีผู้มีพระคุณ
ทำร้ายแม่เป็นประจำ ใช่ครับ สุดท้ายนะครับก็มาขอเงินจากแม่ไปเพื่อที่จะนั่งเรือสำเภาไปค้าขาย และปรากฏ
แม่ก็ไม่อยากให้ไป
แม่ไม่อยากให้ไป
แม่ก็โอ้โหสุดท้ายพอจะลงสำเภานะแม่ลงไปทุ่มเท
ครับ
กอดขาลูกนะลูกอย่าไปเลยมันไม่ดีแม่เราก็มีทรัพย์มีสินอยู่แล้ว
ครับ
ออกไปค้าขายก็ไกลลำบากเกิดถ้าลูกเป็นอะไรไปแม่เหลือคนเดียว
ครับ ครับ
นะฮะอิตานี่ก็ไม่ยอมเชื่อ
ใช่
เอาแม่กอดขาอยู่นะเตะแม่กระเด็นไปเลยเตะแม่กระเด็นไปเลยนี่บาปกรรมมากๆนะทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณนะครับ
ถีบแม่ครับ